สวัสดีครับ เอส เอส ซี Watch Review นะครับ วันนี้ผมจะมากับนาฬิกาตัวไหนยี่ห้ออะไรก็ติดตามชมกันนะครับ วันนี้เรามาดูนาฬิกาเยอรมันกันสักเรือนนะครับ โดยปกติแล้วนาฬิกาเยอรมันเนี่ย นะจะมีความโดดเด่นสู้นาฬิกาของทางสวิสไม่ได้ แต่นี่คือหนึ่งในแบรนด์ยอดนิยมของทางเยอรมันอีกหนึ่งเรือนนะครับ ตัวนี้คือ Glashutte นะครับ Glashutte เนี่ยก็จะมี นะยาวนานเช่นเดียวกัน แล้วก็เขาก็เป็นอีกตัวหนึ่ง ซึ่ง จะเรียกว่าเป็นคู่แข่งก็ไม่ได้นะครับกับ Lange นะฮะ เนื่องจากว่าระดับของลูกค้าจะเป็นระดับที่ต่างกัน ตัวนี้จะเป็นระดับกลางถึงสูงนะ Lange จะเป็นนาฬิกาชั้นสูง แต่ยังไงก็ตาม Glashütte ก็ขึ้นชื่อในเรื่องของความสวยงามของการขัดแต่งตัวเรือน แล้วก็ กลไกนะครับ อย่างเรือนนี้เนี่ยก็จะมาในแนวเยอรมันเลยนะฮะ แนวเยอรมันเนี่ยจะชอบที่จะมีหน้าปัดเล็ก หนึ่งหน้าปัด นะครับ นะแล้วก็จะมีรายละเอียดอื่นๆตามมา อย่างตัวนี้เนี่ยก็จะมีความ complicate ระดับหนึ่งตรงที่ เป็นจับเวลานะครับ ตัวนี้มาในตัวเรือนที่เป็นแพลตินัม นะครับ จุดโดดเด่นของนาฬิกาเรือนนี้อยู่ที่ฝาหลังครับ ฝาหลังใส นะทำให้เห็นกลไกนะฮะซึ่งกลไกเนี่ยขัดแต่งอย่างสวยงามมากๆนะฮะ ดังนั้นนี่เป็นจุดที่ผมบอกว่านาฬิกาถ้าเราจะเปิดฝาหลังเนี่ย เขาควรจะมีความสวยงามระดับหนึ่งนะถึงควรจะเปิดฝาหลัง อย่างเรือนนี้ การเปิดฝาหลังของเขามีความคุ้มค่ามากมาย เพราะ กลไกเครื่องเนี่ยมีการแกะ แกะลายอย่างสวยงามนะครับนั้นทำให้นาฬิกาเรือนนี้เนี่ยเมื่อเปิดฝาหลังออกมาแล้ว การที่เราได้มองด้านหน้านะก็เป็นการเครื่องกลไกเครื่องจับเวลาที่สวยงามตัวหนึ่ง แต่พอมาดูที่ฝาหลังแน่นอนว่าเนื่องจากว่าเป็นการแกะลายที่สวยงาม ก็ทำให้ว่าดูด้านหน้าดูด้านหลังก็ เพลินพอๆกันนะครับ ด้านข้างเนี่ย จะเป็นการ เม็ดมะยม นะฮะจะเป็น แบบคลาสสิกนะฮะในอดีตจะนิยมก็คือ ตรงเม็ดมะยมเนี่ยจะมีพลอยหนึ่งอันนะฮะ สำหรับนาฬิกาชั้นสูงนะฮะนี่ก็เป็นไปตาม แบบนั้น นะฮะ การขัดแต่งก็ดูสวยงามเรียบหรู นะครับ มาพร้อมกับสายหนังที่เป็นหัวเข็มขัด เป็นนาฬิกาอีกเรือนหนึ่งซึ่งผมก็คิดว่า เรียบหรูสวยงามตามสไตล์นาฬิกาเยอรมัน นะครับ นาฬิกาเรือนนี้เป็นนาฬิกาจับเวลานะครับ ซึ่งการจับเวลาของนาฬิกาเรือนนี้เนี่ยจะ upside down ไม่เหมือนกับนาฬิกากลไกปกตินะฮะ ปุ่ม start stop เขาจะอยู่ตรงนี้นะฮะ และปุ่ม reset จะอยู่ตรงนี้นะครับ การที่ผมให้เขาจับเวลาอยู่ตอนนี้เนี่ยเข็มหลักกำลังหมุนอยู่นะฮะ เข็มหลักด้านบนนะฮะ กำลังหมุนอยู่เนี่ยทุกๆหนึ่งนาทีนะครับหนึ่งรอบเนี่ยที่หมุน ตรงนี้ก็จะกระดิกหนึ่งทีนะครับ นั่นก็เป็นการบ่งบอกเวลานะฮะในสไตล์เยอรมันนะฮะ ก็ เข็มน่าจะเป็นเข็มตีกลับแบบ retrograde นะครับ ส่วนเข็มเล็กด้านล่างเนี่ยจะเป็นเข็มวินาที นะ ดังนั้นนาฬิกาเรือนนี้เนี่ยก็จึงกลายเป็นว่าก็เป็นนาฬิกาที่มีความ complicate ระดับหนึ่งนะฮะแล้วก็ วันที่จะเป็นระบบ week date นะครับ นี่ผมจะกด stop และกด reset ให้ดูนะครับ พอเรากด stop ปุ๊บ เข็มวิด้านบนจะหยุดนะครับ เรากด reset นะครับ เราดูเข็มนะครับ เข็มตัวนี้จะตีกลับมาจุดนี้นะ เข็มตัวนี้ก็จะกลับมาตรงนี้เช่นกันนะฮะ เราคงจับเวลาขนาดรอดูเขาตีกลับไม่ได้ นะครับ ดังนั้นเราก็ ให้ดูกันแค่นี้ก็แล้วกันนะครับ สีหน้าปัดเป็นสีดำเข้มนะครับ บวกกับสายหนัง สีดำ แล้วก็หัวเข็มขัด ก็เป็นนาฬิกาเดรสที่เรียบหรูดูดี แล้วในขณะเดียวกันก็มีฟังก์ชันจับเวลา ไอ้ด้านข้างเนี่ย ที่เขาดีไซน์ทุกๆหนึ่งนาที แล้วกระดิกหนึ่งเข็มเนี่ยนะมันเป็นการออกแบบที่ทำให้คนดูแล้วงงๆ การที่ดูแล้วงงๆเนี่ยมันมีจุดดีนะครับ ก็ทำให้นาฬิกาเรือนนี้ของเราคนก็จะถามว่าเฮ้ยตรงนี้เขาเอาไว้ทำอะไรนะฮะนี่ก็คือจุดที่บอกเรา ก็กลายเป็นจุด กิมมิคของนาฬิกาเรือนนี้ไปนะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับนาฬิกาที่ผมเอามารีวิวให้ดูกันในวันนี้ ชอบหรือไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์ผมได้นะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลย ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วย เพื่อนๆอาจจะถามว่าเอ๊ะทำไมมารีวิวรายละเอียดน้อยจัง ผมก็บอกว่าก็เหมือนกับว่าเอามาเป็น showcase นะครับ เป็นคัมภีร์ แล้วก็เป็น library ให้เพื่อนๆมาเพื่อดูและตรวจสอบในอนาคต